สวัสดีครับช่อง Souls Lover นะครับ ถ้าคุณชอบเกมตระกูล Soul เราคือเพื่อนกันนะครับ บทสรุป 100% ของเกม Dark Souls ภาคที่ 3 นะครับ แล้วก็แนวทางเก็บถ้วย Platinum Trophy นะครับ ตอนที่แล้วเราลุยด่าน Grand Archive นะครับ ปราบบอสโลทริกโลเลียนแล้วนะครับ ตอนนี้เนื้อเรื่องหลักก็จะเหลือแค่ บอสใหญ่นะครับ แล้วก็ Optional Area ที่มีบอสประจำด่านคือ Nameless King นะครับ วันนี้จะไป Archdragon Peak นะครับ เป็น ด่านที่ไม่ต้องไปก็จบเกม
Welcome home, speak.
ได้
Very well, then tut take not.
แต่จะไม่แพลตถ้าจะแพลตก็ต้องไป อัพเลเวลนิดนึง
Farewell, Ashen One.
ซื้อของเตรียมไว้หน่อยนะครับ
Ah.
พวกของบัฟกับธนู ธนู โอเค
Ashen One.
แล้วก็ไปที่Irithyll Dungeon นะครับ ด่าน Archdragon Peak ต้องไปจากด่านนี้ ต้องไปตรงหน้าผาที่มีมนุษย์มังกรนั่งอยู่ ไปกดใช้ท่าเกเจอร์มังกรนั่งสมาธิ โดนเวทมันลดเลือด มาทางนี้นะครับ แล้วก็ลงตรงนี้เลย เป็น shortcut ที่เราเปิดไว้ ก็ลงลิฟต์ Nameless King ก็เป็นบอสที่ ยากต้นๆของเกม Dark Souls 3 แล้วนะครับ ไม่ใช่แค่ Dark Souls 3 ยากต้นๆใน ตระกูลเกมโซเลย เมื่อกี้ผมเซตท่านั่งสมาธิมังกรเตรียมไว้แล้ว ก็มากดใช้เกจเจอร์ตรงนี้นะครับ เป็นท่าที่เราได้ตอนหลังจากปราบบอส โอเซียลอสนะครับ อยู่หลังด่านโอเซียลอส cutscene ข้ามเลยนะครับ ถึงแล้ว Archdragon Peak หินพวกนี้วิ่งชนได้เสียงเพราะดี เดี๋ยวใช้แหวนเหยี่ยวหน่อยครับ ใช้ธนูเยอะ ไอเคียวพวกนี้นี่สามารถทะลุ โล่ได้นะครับ ขึ้นมาเอาของบนนี้ ตึกข้างหน้าก็คือเดี๋ยวด่านที่เราจะต้องไปลุยนะครับ ตรงนี้จะมีพวก มนุษย์งูหลายตัวเลย มาหลบยิงเอาตรงริมหน้าผาเนี่ย จะไม่โดนไฟของมัน มันพ่นไฟได้ เนี่ยนะครับ ไฟมันจะติดหิน ก็มีตัวนี้อีกตัว ยิงจากตรงนี้จะลอดไฟมัน มันจะยิงมาติดหิน จะเล็งยากนิดนึง มันต้องเล็งเป็นโปรเจกไทล์ โอ้ยยังจะมาอีก ตรงนี้เป็น shortcut ที่ต้องไปเปิดจากข้างในนะครับ เป็นลิฟต์ ตรงนี้มีตัวหนึ่งระวัง drop อะไรไหม ไม่ drop ไอตัวนี้มาซุ่มเสียบมันได้ มีอะไรไหมฝั่งนี้ไม่มี จุดบนไฟนะครับ นั่งพักก็ได้ เลือดลดไปนิดนึง ขึ้นมาทางนี้นะครับ ด่านนี้จะ มีงูงูเนี่ยเยอะเลย แล้วก็ไอ้ตัวใหญ่เนี่ยโจมตีแรงมาก พยายามอย่าโดนมันลุม นี่จะมีโล่อยู่ เดี๋ยวเข้าไปจะเจอมังกรเลยนะครับ ไอ้ประตูใหญ่เนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวมีของให้เก็บด้านซ้ายนิดนึง ตรงนี้ก็จะมีมนุษย์งูอีกคน แล้วก็มีแหวนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนจะฆ่ามังกรจะไปเก็บของด้านขวาก่อนนะครับ เริ่มต้นด่านมาก็วิ่งลอดใต้ขามังกรไปเลย ตรงนี้ต้องวิ่งแบบ ชิดๆแบบเกือบจะตกนะครับ ถึงจะรอดจากไฟ หลบตรงนี้ก่อน แล้วก็หลบตรงนี้นะครับ ให้มังกรมันฆ่าไอตัวหัวงูข้างใน3ตัว มี3ตัว ตายไปตัวเดียว ไม่ต้องเก็บแล้วครับ ถ้าเก็บนี่โดนไฟแน่นอน หลบตรงนี้ครับ ให้มังกรมันฆ่าไอ้ตัวนี้ เก็บชิ้นนี้ อุ้ย โดน โดนทีเดียวลดเยอะมากเลย เดี๋ยวตรงนี้อย่าเพิ่งรีบเก็บไอเทมนะครับ มันจะมีตัวโดดลงมาโจมตีเรา2ตัว อ๋อ รีบขึ้นมาจัดการตัวนี้ ส่วนระวังไอ้ตัวนี้ มันจะพุ่งมา แล้วก็มาด้านนี้ก่อน จัดการตัวนี้ เกือบตก เมื่อกี้เกือบล่วงนะ จะมีตัวยักษ์อยู่นะครับ มีของอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มาทางนี้ มาที่ซอกนี้ครับ ซุ่มยิงไอตัวเล็กก่อน มันจะยิงไฟไม่โดนเรา เพราะว่ามันจะติดซอก ก็ไอตัวใหญ่ตัวใหญ่มันพ่นไฟไม่ได้ มันขว้างถึงนะครับระวัง ค่อยพังแอทแทกมันครับ ตรงนี้เราหลบไฟมังกรตรงนี้ได้ เราจัดการตัวนี้ ตรงนี้จะเข้าไปไม่ได้นะครับต้องไปเปิด จากอีกฝั่งไม่ใช่เปิดจากอีกฝั่งต้องปราบมังกรก่อน มาตรงนี้ครับ โดดลงเลยเจ็บนิดนึง ขึ้นไปเอาทวิงเกิลไททาไนท์ก่อน แล้วก็มาตรงนี้ ต้องรอมันหัวต่ำก่อนนะครับถึงจะเสียบได้ถ้าหัวมันยกสูงอย่างเงี้ยเสียบไม่ได้ ต้องตรงนี้ ทีเดียวตายเลย จะได้ Dragon Headstone กะดีๆนะครับผมเคยกระโดดลงตอนมันยกหัวสูง ล่วงลงไปตายเลย จะมาโผล่ตึกด้านหลังครับ จุดตะเกียงตรงนี้ นั่งพักได้เพราะว่าไม่ได้ไปที่เดิมแล้ว ก็เข้ามาห้องนี้นะครับ แล้วก็ รีบมาด้านนี้ เดี๋ยวจะเจอไอ้ตรงนี้จะเจอตัว ลิซาร์ด หินเนี่ย ผมโคตรเกลียดเลยตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเราสามารถกดเตะให้มันล่วงได้นะครับ แต่ว่า ผมกดเตะไม่ค่อยเก่ง กะไม่ค่อยดี กะจังหวะไม่ค่อยดี ให้กดเตะเก่งๆก็กดเลย เตะให้มันล่วงตกเหวไปเลย จัดการในตัวนี้ก่อน มันเป็นตัว summon NPC มาสู้กับเรา เนี่ยมัน summon ในตัวนี้มา เจคบัตไนท์ แล้วก็ตรงนี้คือลิฟต์ shortcut ที่ผมบอกก่อนหน้านี้นะครับ ลงไปดูสักนิดหนึ่ง ที่อยู่ข้างนอกอาคารนะครับ ก็จะเป็นลิฟต์อันนี้นะครับ เป็น shortcut ที่ไม่ค่อยได้ใช้อะครับ ไม่เคยใช้เลยดีกว่า ว่าไม่รู้จะกลับมาทำอะไรตรงนี้ เอาจริงๆมันก็ใช้ได้เนาะ เผื่อเรายังเดินไปไม่ถึงจุดต่อไป ตรงนี้จะมีของอยู่ แต่ว่าจะมีไอ้หัวงูซุ่มโจมตีอยู่2ตัว เดินให้ไปโผล่ให้มันเห็นนิดนึง มีอีกตัวครับ จะเก็บของตรงนี้ได้ กลับเข้ามา ถ้าเราไม่ฆ่าไอ้ตัวนักเวทเมื่อกี้นะครับ มันจะซัมมอนไอ้นี่มาได้เรื่อยๆนะครับ เด็กบัตไนท์ ได้ดาบมันด้วย ไอ้นี้ก็คือทางที่เมื่อกี้เป็นประตูหมอกที่เราเข้าไม่ได้ ตรงที่เราไปฆ่ามังกร แล้วก็ มาตรงนี้นะครับ กดท่าเกเจอร์ ท่านั่งสมาธิมังกรอีกที จะได้แหวนคารามิทรี เรียบร้อย แล้วก็กลับขึ้นไปครับ ตรงนี้เป็นห้องบอส เนมเลสคิง เข้าจากทางนี้ไม่ได้ แต่เก็บ อันนี้ได้ อาวุธของออนสตีนจากภาคหนึ่ง ดึงให้มันมาสู้กันครับ ตรงนี้มีซ่อนอยู่ตัวหนึ่ง ห้องนี้มี2ตัวนะครับ ใจเย็นๆ นี่ ซุ่มอยู่2ตัว ดึงมาสู้ทีละตัว หรือว่าใช้ธนูจัดการก็ได้ ตรงนี้จะมีซ่อนอยู่ตัวหนึ่ง พังแอตแทกไปเลย อ้าว กระโดดตกไปเฉย ขึ้นมาบนนี้นะครับ มีตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยวจะ ถ้าพังแอตแทกมันได้ก็จะพังแอตแทก ตัวใหญ่ตีแรงมากครับ นี่ได้แหวนอีกวงนะ ไปไหนละ พังไม่ทันละ ลงมาข้างล่างละ กินยาเต็มไว้ก่อน มาทางนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้เจอมังกรอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าไม่อยากสู้ก็ข้ามได้ อันนี้มีดราก้อนลิซ่า คริสตัลลิซ่าอยู่ไหน ไปไหนเรา ก็มีของอยู่ตรงนี้ ดูวิวอันสวยงาม ที่ได้แหวน เดี๋ยวเปลี่ยนแหวนนิดนึง เดี๋ยวต้องสู้กับมังกรครับ ตรงนี้จะมีไอ้ ล็อกลิซ่าอยู่ เป็นตัวที่ผมเกลียดมาก เวลาโดนมันกลิ้งชนนี่แบบเป็นอะไรที่เกลียดมากเลย ไฟนี่โคตรแรงเลยนะครับ นี่ไง แต่มัน drop ของดีอยู่นะครับ เติมเลือดก่อน เดี๋ยวจะได้เจอกับมังกรวีเวิร์นอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าใครไม่อยากสู้ก็วิ่งข้ามไปเลยได้ แต่ถ้าชนะจะได้แร่เยอะมาก มันบินนี่หนีออกมาวิ่งออกมาตรงนี้ครับ แล้วค่อยกลับไป ไม่โดนนะ โอเค ตายละ จะได้แร่เพียบเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวข้างหน้าจะมีไอตัวบ้านี่ ถ้าใครไม่อยากสู้ก็วิ่งหนีไปเลยก็ได้นะครับ มันมี4ตัว แถมตัวที่ผมฆ่าไม่ drop อะไรเลย มีนี่อีก นี่ มีอีก2ตัวใครไม่อยากเสียเวลาก็ข้ามไปเลยนะครับ ตัวหนึ่ง อู้นี่ เกลียดท่าเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวข้างหน้าจะมี ไอตัว นักเวท งูครับ มนุษย์งูที่มันสามารถ summon NPC ได้บางครั้ง มันก็จะ summon สุ่มมา3ตัวนะครับจะมีลิคาร์ดมีเด็กบลัด ไนท์นะครับแล้วก็ฮาเวล ถ้าใครไม่อยากสู้กับ NPC ก็รีบใช้ธนูยิงมันให้ตายนะครับแต่ว่าถ้าอยากสู้กับ NPC ก็อย่าเพิ่งฆ่ามัน รอมันสั่นกระดิ่งเรียกก่อน เผื่อใครอยากได้ไอเทมของ NPC นี่ครับตายละ NPC มันจะเรียกมาอยู่ด้านซ้าย อันนี้มันเรียกลิกาดนะครับ ขอยิงหัวฟรีทีนึงก่อน เก่งเหมือนกันนะครับตัวนี้ ระวังดีๆ ก็จะได้เนี่ยครับลิกาด ราเปีย ดูวิวอันสวยงาม ตรงนี้ขึ้นมา ทะลุกับห้องตรงข้างล่างเมื่อกี้ได้ แล้วก็ด้านซ้ายนี่นะครับเป็นบอสห้องบอสที่ เก่งเป็นอันดับต้นๆในเกมนี้แล้วนะครับ Nameless King เดี๋ยวเราจะมาสู้ Nameless King กันใน EP ถัดไปนะครับสำหรับ EP นี้จะจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ Archdragon Peak นะครับเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ตอนหน้านะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ ทำให้เล่นตามได้ง่ายขึ้นนะครับ สวัสดีครับ